ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางนะครับ ก็มาพร้อมกับเหรียญทั้ง4เหรียญนะครับเหรียญ5บาท2เหรียญและก็เหรียญ10บาทอีก2เหรียญนะครับ ซึ่ง แต่ละเหรียญนั้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งจะมีอะไรนะครับ อะไรที่มาประชันกันใน4เหรียญนี้นะครับ รับรองได้ว่า สุดยอดของเหรียญนะครับ ก็ ฝากติดตามกันนะครับในคลิปนี้พร้อมๆกับแสงทองส่องทางนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญนะครับ การประชันเหรียญทั้ง4เหรียญนี้ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแสงทองได้ทำคลิปและนำข้อมูลต่างๆนะครับ เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องแสงทองส่องทางนั่นเองนะครับ เอาละเราไปเหรียญเล็กๆก่อนนะครับเหรียญ5บาทก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของปีพุทธศักราช 2543 นั่นเองนะครับ เหรียญ5บาทปีพุทธศักราช 2543 นะครับ เป็นเหรียญ กระสาบคิวโบนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นก็เหมือนกันนะครับ ต่างๆ วงขอบเป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองหยาบนั่นเองนะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญ5บาทนะครับ รุ่นเก่า ซึ่งมีความหนาแล้วก็ลวดลายต่างๆนะครับ มีความสวยงามและโดดเด่นนะครับ เหรียญ5บาทปีพุทธศักราช 2543 นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 146,920,000 เหรียญนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับ ถือได้ว่าผลิตออกมา พอได้นะครับ ส่วนราคานั้นนะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่เหรียญหนึ่ง60 บาทนะครับ เหรียญ5บาทนะครับ ราคา60 บาทก็ไม่ธรรมดาแต่นะครับ นี่คือ เหรียญที่แสงทองส่องทางนะครับ จะนำเอามาประชันกันนะครับ ระหว่างเหรียญ5บาทกับเหรียญ10บาทนะครับ เราสลับไปเหรียญ10 บาทกันนะครับดูสิว่า จะมีราคา มากขนาดไหนนะครับเหรียญ10 บาทนะครับด้านหน้ากลางเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย นะครับบริเวณขอบเหรียญนะครับก็จะมีรายละเอียดระบุว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและรัชกาลที่9นะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังโอ้โหเป็นปีเดียวกันเลยนะครับปีเดียวกันเลยปีพุทธศักราช 2543 นะครับปีพุทธศักราช 2543 ของชนิดราคา 10 บาทนะครับ ชนิดราคา 10 บาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาเพียงแค่ 1,666,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เหรียญนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับดูผลิตน้อยๆแบบนี้ราคาจะขนาดไหนนะครับ เราไปที่ราคา UNC นะครับของเหรียญปีพุทธศักราช 2543 นะครับราคาที่เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญหนึ่ง550 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือราคา UNC นะครับของเหรียญ ปีพุทธศักราช 2543 ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับเลยทีเดียวนะครับของชนิดราคา 10 บาทนะครับเราไปเหรียญข้างล่างกันนะครับ เราสลับไปที่เหรียญ5 บาทก่อนนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับรายละเอียดต่างๆนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เหรียญ5 บาทนะครับไม่ว่าจะ เป็นปีใดนะครับพ.ศ.ไหนนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่าแบบนี้นะครับรายละเอียดนั้นจะเหมือนกันนะครับ ของรายละเอียดของเหรียญด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับอาจจะต่างที่ปีพ.ศ.แล้วก็ พวกราคาการประเมินอะไรต่างๆเท่านั้นเองนะครับส่วนรายละเอียดของเหรียญนั้นจะเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นลวดลายนะครับ ส่วนปีนั้นก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2544 นะครับ ปีพุทธศักราช 2544 มียอดผลิตทั้งสิ้น 76,566,000 เหรียญนะครับ นี่ก็คือยอดการผลิตนะครับก็ถือได้ว่า ผลิตไม่เยอะเท่าไหร่นะครับปี 44 นะครับ ซึ่งราคา UNC นะครับราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับเหรียญหนึ่งตกไป70 บาทนะครับ70 บาทนะครับปี 44 นะครับส่วนเหรียญนี้เป็นปีไหนเอ่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกันนะครับรายละเอียดเหมือนกันนะครับเหรียญ10 บาท ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเหมือนกันนะครับเป็นพระปรางวัดอรุณนั่นเองนะครับ ปี 44 เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2544 นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับเหรียญนี้ มียอดการผลิต 2,60,000 เหรียญนะครับปี 43 นั้น 1,600,000 นะครับ ปี 44 นี้ 2,60,000 เหรียญนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2544 นะครับ ราคาการประเมินอยู่ที่เหรียญหนึ่ง500 บาทนะครับ นี่ก็คือ เหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาททั้ง2เหรียญและเหรียญ5บาททั้ง2เหรียญนะครับ เหรียญ10 นั้นถือว่าเป็นเหรียญติดอันดับทั้ง2เหรียญนะครับ ราคา UNC นั้นอยู่ที่ 500 ถึง 550 บาทนะครับ นั่นก็คือราคา UNC นะครับ ส่วน เหรียญ EF นั้นนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับถ้ามีสภาพที่สวยงามหน่อยก็ถือว่ามีราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับเหรียญพวกนี้นะครับ ราคาการประเมินสูงไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษอะไรก็มีราคานะครับ นี่ก็คือเหรียญ10 บาทนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษก็มีราคานะครับ เพราะว่าราคาการประเมิน UNC เขานั้นสูงอยู่แล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นก็อาจจะมีราคาหลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะ มากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญที่พี่ๆน้องๆหามาได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญ10 บาททั้ง2ปีพ.ศ.และเหรียญ5บาทรุ่นเก่าทั้ง2ปีพ.ศ.นะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ